ครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย สามนี่แหละครับ นะครับ บาดาลจ่อไว้หกนิ้วครับบาดาล ครับ ตะกี้ผมใส่ท่อใส่ท่อสามนิ้วดูดเนาะ บัดนี้ เลยไปเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ครับพอเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์คนเอาสองนิ้วมาให้ครับก็เลยปั๊มเก่าก็ไม่ได้ออกครับ ท่อสามนิ้วเก่าก็ซุบเข้าไปเลยเนาะ บาดาลนี่จ่อไว้อยู่ประมาณสิบเจ็ดเมตรครับ แต่ว่าท่อห่วงสร้างเนี่ยครับ อยู่ประมาณสิบเมตรแล้วเนาะในมาก็สอดเข้าไปเกือบเบิดหมดแล้วครับ ตอนนี้น้ำก็ไหลแห้งดีอยู่ครับ ครับ ปั๊มกับปกติครับวันนี้ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง น้ำครับ ครับ อันนี้สูบใส่หน้าน้ำเนาะ ไหลที่ว่าโอเคครับ น้ำใสงามครับ แดดอยู่ใส่น้อแดดมันนะ เห็นแต่กี่ฟ้าครับมาสูบน้ำใส่นาด้วยโซลาร์เซลล์ครับ แต่ว่าน้ำก็ยังไหลอยู่ครับเบิ่งครับจะพาไปเบิ่ง ครับอันนี้ยังหมุนติ้วๆอยู่ครับปั๊มหมุนครับ ปั๊มหมุน แต่ว่าแดดบ่มีครับตอนนี้ครึมๆ แดดสลัวสลัวครับ มันก็เลยไหลค่อยน้อมเนาะ ครับ นี่แหละครับแดดบ่มี แดดพออึมครึมอึมครึมเนี่ยครับนี่ น้ำก็ไหลซ้ำนี่แหละครับเนี่ย นะครับเบิ่งท้องฟ้าแล้วตอนนี้นะ ใกล้จะบ่ายสามแล้วครับตอนนี้ แดดบ่มาครับ ตอนนี้ต้องการแดด แต่ว่าก็ถือว่าไข้แน่อยู่ครับแดดบ่หลาย แต่ว่าน้ำก็ไหลอยู่ครับนี่ นะครับ เดี๋ยวซ้ำนี่ก็ไหลได้ครับผม ซ้ำบ่มีแดดบ่แล้วบุนะเบิ่งมือจ้ะเห็นบ่ บ่มีแสงแดดเลยบ่มีเงาบ่มีหยังครับ นะมันจะสะท้อนน้ำมันไปซื่อ ดวงอาทิตย์ก็หูล่ะ วงใสๆนะครับไม่ได้กี่ฟ้าบังครับตอนนี้นะ บ่มีฮอดแดด แต่ว่าน้ำไหลเด้ครับพี่น้อง น้ำไหลโอ้ดีใจหลาย เนี่ยซ้ำนี่น้ำก็ไหลครับ ครับ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคหลายครับวันนี้